มาดูมาตรการในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬครับ โดยล่าสุดนรข.บึงกาฬพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการแถลงข่าวตรวจยึดยาบ้า หนึ่งจุดสอง ล้านเม็ด ตามนโยบาย Seal Stop Safe เพื่อป้องกันยาเสพติดไม่ให้เข้าไปในพื้นที่ชั้นในของประเทศ ที่สถานีเรือบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ พลเรือตรีณรงค์เอมดีผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงหรือว่าผบนรข.พร้อมด้วยพลตรีสุคนธรัตน์ชาวพงศ์ผบกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี พลตำรวจตรีวินยูอำนวยสมบัติ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬ นายวรพันธ์ชำนิยันปลัดจังหวัดบึงกาฬ นาวาเอกวิสิทธิ์พงษ์เจริญวิชยเดช ผบนรข.เขตหนองคาย นายธีรพลขุนพันธ์เพลิงนายอำเภอเมืองบึงกาฬ นายยติวัฒน์มนตรีวัฒน์นายด่านศุลกากรบึงกาฬพันตำรวจเอกศาสนัทรัตนเสวตวงศ์ผู้กำกับการ สิบเอ็ด กองบังคับการตำรวจน้ำ ว่าที่พันตำรวจเอกจตุพรเนวมาศผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง พันตำรวจโทเทิดศักดิ์โคตรศรีวงศ์ผบร้อยตชดสองสี่สี่ พันตำรวจตรีประชานาถแดงเนียม สารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจน้ำสี่กองกำกับการ สิบเอ็ด กองบังคับการตำรวจน้ำ ว่าที่นาวาโทโอรสพุทธโคหัวหน้าสถานีเรือบึงกาฬ เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมแถลงข่าวการตรวจยึดยาบ้าจำนวน หนึ่งล้านสองแสนเม็ด บริเวณสวนยางพาราในพื้นที่บ้านนาเจริญ ตำบลคำนาดี อำเภอเมืองบึงกาฬ พลเรือตรีณรงค์เอมดี ผบนรข.กล่าวว่า ในนามของหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงหรือนรข.เราได้บูรณาการในการปฏิบัติงานปราบปรามสกัดกั้นยาเสพติดไม่ให้เข้าไปในพื้นที่ชั้นในของประเทศ จากนโยบายของรัฐบาลในการ Seal Stop Safe เพื่อป้องกันยาเสพติดเข้าสู่ประเทศ หน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่จึงได้มีการบูรณาการปฏิบัติการตามภารกิจนี้ โดยการตรวจยึดยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง ยาบ้าจำนวน หนึ่งล้านสองแสนเม็ด พร้อมกับของกลางเป็นรถเก๋งสองคัน ซึ่งที่มาของการจับกุมเราได้ทราบข่าวจากสายลับ และมีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ จึงเป็นที่มาของการตรวจยึดในครั้งนี้ โดยว่าที่นาวาโทโอรสพุทธโค หัวหน้าสถานีเรือบึงกาฬกล่าวถึงพฤติการในการจับกุมว่า เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบนาฬิกา ภายใต้การอำนวยการของพลเรือตรีณรงค์เอมดี ผบนรข.และนาวาเอกวิสิทธิพงษ์เจริญวิชยเดช ผบนรข.เขตหนองคาย โดยหัวหน้าสถานีเรือบึงกาฬได้รับแจ้งจากสายลับ สถานีเรือบึงกาฬจึงได้ทำการวางแผนในการสกัดกั้นจับกุมในพื้นที่ที่ได้รับแจ้งและพื้นที่บริเวณใกล้เคียงที่คาดว่าจะเป็นเส้นทางในการลำเลียงยาเสพติดดังกล่าว เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาชุดเฝ้าตรวจบริเวณสามแยกบ้านโคกก่องตำบลโคกก่องได้ตรวจพบรถเก๋งยี่ห้อเชฟโรเลตสีบรอนซ์เงินไม่ทราบหมายเลขทะเบียนต้องสงสัยลักษณะตรงกับที่สายลับรายงานมุ่งหน้าไปยังอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬเมื่อเห็นดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้ขับรถเฝ้าติดตามพร้อมกับแจ้งให้ชุดเฝ้าตรวจทั้งหมดทราบจากนั้นรถยนต์ต้องสงสัยคันดังกล่าวได้วิ่งลัดเลาะตามถนนเส้นทางต่างๆมาจนถึงบ้านนาเจริญตำบลคำนาดีอำเภอเมืองบึงกาฬแต่วิ่งเข้าไปจอดในสวนยางพาราเมื่อเจ้าหน้าที่ติดตามไปถึงสวนยางพาราบริเวณจุดเกิดเหตุได้ตรวจพบรถยนต์เก๋งยี่ห้อเชฟโรเลตและจักรยานยนต์หนึ่งคันต้องสงสัยจอดอยู่กับรถเก๋งยี่ห้อฮอนด้าซีวิกและจักรยานยนต์อีกหนึ่งคันพร้อมกับมีบุคคลต้องสงสัยยืนจับกลุ่มกันอยู่สามคนเมื่อเห็นดังนั้นจึงได้แสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ขอทำการตรวจสอบแต่บุคคลต้องสงสัยหนึ่งคนได้ขึ้นไปบนรถยนต์ Honda Civic สีขาวและอีกสองคนขึ้นรถจักรยานยนต์ซึ่งจอดติดเครื่องรออยู่แล้วขับรถทั้งสองคันออกจากจุดเกิดเหตุไปอย่างรวดเร็วเจ้าหน้าที่ได้ขับรถไล่ติดตามคนขับรถคันดังกล่าวจึงได้มีการจอดรถพร้อมกับอาศัยความมืดวิ่งหลบหนีไปเจ้าหน้าที่ไม่สามารถไล่ติดตามได้เนื่องจากเป็นเวลากลางคืนเกรงว่าจะเกิดอันตรายเจ้าหน้าที่จึงได้ตรวจสอบรถยนต์ Honda Civic หมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่าหนึ่งเจ็ดห้า กาญจนบุรีคันดังกล่าวในเบื้องต้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมายและจากการตรวจสอบรถยนต์เก๋งยี่ห้อเชฟโรเลตหมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่าห้าสามหกแปดมหาสารคามพบวัตถุต้องสงสัยห่อหุ้มด้วยถุงพลาสติกสีดำจำนวนสามกระสอบวางอยู่บนเบาะภายในห้องโดยสารด้านหลังคนขับเมื่อทำการเปิดออกตรวจสอบพบว่าเป็นยาบ้าจึงได้ตรวจยึดของกลางทั้งหมดมาตรวจสอบเพิ่มเติมที่สถานีเรือบึงกาฬซึ่งจากการตรวจสอบโดยละเอียดแล้วพบว่าเป็นยาบ้าจำนวนประมาณหนึ่งล้านสองแสนเม็ดและจากการตรวจสอบรถยนต์ทั้งสองคันโดยละเอียดไม่พบเอกสารใดๆแต่จากการสืบค้นในระบบของกรมการขนส่งทางบกพบว่ารถยนต์เก๋งสองคันมีผู้ครอบครองทั้งสองคันจึงได้ทำการตรวจยึดและนำส่งสภ.เมืองบึงกาฬเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ก็เป็นการป้องกันปราบปรามสกัดกั้นยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬของเรานะครับไม่ให้เข้าไปในพื้นที่ชั้นในของประเทศครับครั้งนี้ก็สามารถตรวจยึดไว้ได้ถึงหนึ่งล้านสองแสนเม็ดทีเดียวครับ
เข้าในกลุ่มเลยครับ เดี๋ยวเวลาเก็บภาพจะได้ง่ายครับ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้งแปดอำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา